เจ็บแสบเสียวช่องคลอด เวลาสอดใส่ เวลามีอะไรกันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ค่ะสำหรับภาวะที่คุณผู้หญิงเนี่ยมีความเจ็บแสบเสียวในช่องคลอดขณะสอดใส่ฟังดีๆนะคะ ภาษาแพทย์ภาษาอังกฤษเรียกว่า dyspareunia ค่ะ ภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยนะคะเขามีการเก็บข้อมูลค่ะ พบว่าผู้หญิง100คนเนี่ยนะคะจะเจอค่ะ 18 คนนั่นหมายถึงโอ้โหเกือบ 20% เลยนะที่เจอปัญหานี้ได้ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันเป็นปัญหาที่คุณผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเจ็บแสบเสียวเวลาสอดใส่ถูกไหมคะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจทางร่างกายก็แย่จิตใจก็แย่นึกออกไหมคะทำให้เขารู้สึกว่าโอ๊ยฉันเป็นคนรักที่ไม่ดีหรือเปล่าตอบสนองทางเพศให้คุณผู้ชายไม่ได้โอ้และมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะปัญหาเหล่านี้นะคะมันอาจจะบานปลายค่ะทำให้คู่รักเนี่ยเลิกรากันเพราะคุณผู้ชายเนี่ยก็เกรงใจคุณผู้หญิงอะไม่อยากที่จะฝืนใจแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชายเองเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายแมนๆปกติเนี่ยเขายังอยากมีเพศสัมพันธ์เพราะนี่คือเรื่องปกติของเขาเอาล่ะแล้วทำยังไงกันดีกลับมาที่ว่าเรื่องของการเจ็บแสบเสียวนะคะในช่องคลอดขณะสอดใส่หรือว่า dyspareunia เนี่ยต้นเหตุค่ะเราต้องมาดูแลรักษาที่ต้นเหตุเพราะต้นเหตุนะคะมาจากได้ตั้งแต่ค่ะทางร่างกายเช่นกายวิภาคนะคะก็คือ มดลูกช่องคลอดเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีเนื้องอกมีมะเร็งก็ได้บางท่านมีภาวะ endometriosis หรือว่าภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็ทำให้เกิดภาวะนี้ได้เช่นเดียวกันยังไม่จบแค่นั้นนะคะอาจจะเกิดจากการอักเสบนะคะอย่างบางคนเนี่ยเขาเป็นผื่นผิวหนังบางอย่างเนี่ยมันก็มีภาวะที่ทำให้อักเสบในช่องคลอดได้ นอกจากนี้การติดเชื้อรวมไปถึงการบาดเจ็บค่ะการบาดเจ็บที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมผู้หญิงคลอดบุตรไงนั่นหมายถึงว่าสังเกตไหมคะว่าคุณแม่พอคลอดบุตรแล้วจะเกิดภาวะที่ว่าเอ๊ะทำไมพอมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บแสบเสียวอาจจะเกิดจากตรงจุดนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ยังมีอีกนะคะเช่นการใช้ยาคุมกำเนิดค่ะโอ้โห เพราะว่าต้นเหตุก็คือทำให้ฮอร์โมนมันผันผวนนั่นเองนั่นหมายถึงว่าถ้าใครนะคะเจอปัญหาค่ะว่าเฮ้ยฉันเจ็บแสบเสียวในช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะหรือว่าเนี่ยคุณผู้ชายเองเจอต้องรีบมาพบแพทย์จูงมือกันมาก็ได้อีกนิดค่ะในเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิดค่ะอันนี้เป็นสาเหตุฮอตฮิตมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ยังไม่พร้อมมีบุตรอ่ะก็ใช่ไหมคะใช้ยาคุมกำเนิดแบบกินก็สบายดีแต่รู้ไหมว่าการใช้ยาคุมกำเนิดก็มีข้อเสียค่ะเพราะจะทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงนั้นผันผวนแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างสารคัดหลั่งในช่องคลอดที่น้อยลงเมื่อน้อยลงก็จะทำให้เจ็บแสบเสียวด้วยรวมไปถึงว่าการที่คุณผู้หญิงฮอร์โมนผันผวนนั้นจะทำให้ไม่อยากค่ะไม่อยากมีเพศสัมพันธ์คราวนี้ละ อยากจะมีลูกก็ไม่อยากแบบนึกออกไหมไม่อยากมีอะไรกันโอ้ไม่ต้องมีลูกกันพอดีแต่ก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กันพอดีดังนั้นถ้าคู่ไหนประสบปัญหาจูงมือกันมาที่ ETERNITY Clinic สุขุมวิทซอย 5 นานามาปรึกษาแพทย์ได้ค่ะมาคุยคุยคุยกันหาสาเหตุไปร่วมกันอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังให้มันบานปลายนะคะด้วยความปรารถนาดีอยากให้ทุกท่านมีชีวิตคู่ที่มีความสุขค่ะและวันนี้หมอดาวต้องไปก่อนอย่าลืมปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาวติดใจคลิปนี้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอดาวและทีมงานนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ